ตะเคียนคู่ ตำนานรักศักดิ์สิทธิ์ ขอพรให้สมหวัง วัดดังแห่งศรัทธา เสียงริ่งเรไรแว่วดังมาจากทุ่งนาที่เริ่มเขียวขจี แสงสุดท้ายของวันสาดส่องเป็นสีทองอร่าม บนยอดเจดีย์เก่าแก่ของวัดป่าตะเคียนคู่ วัดที่ตั้งอยู่ริมคลองเล็กๆ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดที่ผู้คนเล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ของต้นตะเคียนคู่ ที่ยืนต้นตระหง่านอยู่หน้าโบสถ์เก่า ฉันชื่อแพรไหม เป็นนักศึกษาปริญญาโท สาขามานุษยวิทยา ฉันเลือกวัดป่าตะเคียนคู่ เป็นสถานที่ศึกษาเพื่อทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับความเชื่อพื้นบ้าน และความศักดิ์สิทธิ์ของต้นไม้ใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นตะเคียนคู่ที่มีตำนานรักศักดิ์สิทธิ์เล่าขานกันมานาน ตำนานเล่าว่า นานมาแล้วมีคู่รักหนุ่มสาวชื่อ ทัศนัยและมะลิ ทั้งสองรักกันมาก แต่ถูกกีดกันจากครอบครัวของมะลิ เพราะทัศนัยเป็นเพียงชาวนาธรรมดา ส่วนมะลิเป็นลูกสาวของคหบดีผู้มั่งคั่ง สุดท้ายทั้งสองตัดสินใจหนีตามกันมา และสาบานรักกันไว้ใต้ต้นตะเคียนคู่ต้นนี้ ว่าจะรักและซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก ทัศนัยถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารและเสียชีวิตในสนามรบ มะลิเสียใจมากและตรอมใจตายตามคนรักไปในที่สุด ว่ากันว่าดวงวิญญาณของทั้งสองยังคงวนเวียนอยู่ใต้ต้นตะเคียน และคอยปกปักรักษาผู้ที่มาขอพรด้วยความรักและความศรัทธา ฉันเดินทางมาถึงวัดป่าตะเคียนคู่ในช่วงเย็นย่ำ อากาศเริ่มเย็นลง ฉันรู้สึกถึงความเงียบสงบที่แฝงด้วยความวังเวง ฉันเดินเข้าไปในวัดและตรงไปยังต้นตะเคียนคู่ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าโบสถ์เก่า ต้นตะเคียนคู่นั้นใหญ่โตมาก ลำต้นสูงเสียดฟ้า แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปอย่างกว้างขวาง รากของต้นตะเคียนแผ่ขยายลงไปในดินอย่างมั่นคง ราวกับจะยึดเหนี่ยวผืนดินนี้ไว้ตลอดกาล ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดด้วยพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากต้นตะเคียน ฉันเดินเข้าใกล้และสัมผัสลำต้นของมัน สวัสดีค่ะ คุณตะเคียน ฉันกระซิบเบาๆ หนูชื่อแพรไหม มาศึกษาเรื่องราวของที่นี่ค่ะ ทันใดนั้นเอง ฉันรู้สึกเหมือนมีลมเย็นวูดหนึ่งพัดผ่านตัวไป ฉันขนลุกซู่ และรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองฉันอยู่ ฉันกวาดสายตามองไปรอบๆ แต่ก็ไม่พบใคร ฉันพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นแค่ลมพัด แต่ความรู้สึกแปลกๆนั้นก็ยังคงอยู่ ฉันเริ่มสำรวจบริเวณรอบๆต้นตะเคียน ฉันเห็นผ้าแพรหลากสีผูกอยู่รอบลำต้น มีพวงมาลัยดอกไม้สดวางเรียงรายอยู่ใต้โคนต้น และมีแผ่นทองคำเปลวติดอยู่เต็มไปหมด แสดงให้เห็นว่ามีผู้คนมากมายที่มาขอพรจากต้นตะเคียนคู่ ฉันนั่งลงใต้ต้นตะเคียนและเริ่มจดบันทึกข้อมูลต่างๆ ฉันสังเกตเห็นว่ามีศาลเล็กๆ ตั้งอยู่ข้างต้นตะเคียน ในศาลมีรูปปั้นของชายหญิงคู่หนึ่งตั้งอยู่ ฉันสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรูปปั้นของทัศนัยและมะลิ ฉันเดินเข้าไปดูใกล้ๆ และพบว่ามีคนนำดอกไม้ ธูปเทียน และของเซ่นไหว้อื่นๆ มาวางไว้มากมาย ฉันจุดธูปเทียนและยกมือไหว้รูปปั้นทั้งสอง ขอให้หนูได้ศึกษาเรื่องราวของที่นู่นอย่างราบรื่นนะคะ ฉันอธิษฐานและขอให้หนูได้เข้าใจถึงความรักและความศรัทธาที่ผู้คนมีต่อท่านทั้งสองด้วยค่ะ หลังจากนั้นฉันก็เริ่มสัมภาษณ์ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงวัด ฉันได้ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับตำนานและความศักดิ์สิทธิ์ของต้นตะเคียนคู่ ชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อว่าต้นตะเคียนคู่นี้ศักดิ์สิทธิ์จริง และเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของต้นตะเคียนมาแล้ว ป้าสมใจ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้วัด เล่าให้ฉันฟังว่า เมื่อก่อนป้าลำบากมาก หาเช้ากินค่ำแต่พอป้ามาขอพรจากต้นตะเคียนคู่ ขอให้มีโชคมีลาภป้าก็ถูกหวยรางวัลใหญ่ ชีวิตป้าก็ดีขึ้นมาก ลุงมานะอีกคนที่ฉันสัมภาษณ์เล่าว่า ลูกชายของลุงป่วยหนัก หมอบอกว่าไม่รอดแล้ว ลุงก็มาขอพรจากต้นตะเคียนคู่ ขอให้ลูกชายหายป่วย ปรากฏว่าลูกชายลุงก็หายป่วยจริงๆ หมอบอกว่าปาฏิหาริย์ เรื่องราวเหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกทึ่ง และอยากที่จะศึกษาเรื่องราวของต้นตะเคียนคู่นี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ฉันใช้เวลาอยู่ที่วัดป่าตะเคียนคู่หลายวัน ฉันสัมภาษณ์ชาวบ้าน ศึกษาเอกสาร และสังเกตปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น ในคืนหนึ่ง ฉันตัดสินใจที่จะพักค้างคืนที่วัด เพื่อที่จะได้สัมผัสบรรยากาศและความเงียบสงบอย่างเต็มที่ ฉันขออนุญาตพระอาจารย์ที่วัด และกางเต็นท์นอนอยู่ใกล้ๆกับต้นตะเคียนคู่ เมื่อถึงเวลากลางคืน อากาศเริ่มเย็นลง ฉันได้ยินเสียงริ่งเรไรดังระงมไปทั่วบริเวณวัด ฉันนอนอยู่ในเต็นท์และพยายามที่จะข่มตาให้หลับ แต่ก็ทำไม่ได้ ฉันรู้สึกกระวนกระวายใจอย่างบอกไม่ถูก ทันใดนั้นเอง ฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบข้างหู เสียงนั้นเบามาก แต่ฉันก็ได้ยินอย่างชัดเจน แพรไหม ฉันสะดุ้งตื่นและลุกขึ้นนั่ง ฉันเปิดไฟฉายและส่องไปรอบๆเต็นท์แต่ก็ไม่พบใคร ฉันพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นแค่หูแว่ว แต่เสียงนั้นก็ยังคงก้องอยู่ในหัวของฉัน ฉันตัดสินใจที่จะออกจากเต็นท์และเดินไปที่ต้นตะเคียนคู่
ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดด้วยพลังงานบางอย่าง ฉันเดินเข้าไปใกล้และสัมผัสลำต้นของมัน มีอะไรเหรอคะคุณตะเคียน ฉันกระซิบเบาๆ ทันใดนั้นเอง ฉันก็เห็นภาพเหตุการณ์ในอดีตปรากฏขึ้นในหัวของฉัน ฉันเห็นภาพของทัศนัยและมะลิกำลังสาบานรักกันใต้ต้นตะเคียนคู่ ฉันเห็นภาพของทัศนัยกำลังต่อสู้ในสนามรบ และฉันเห็นภาพของมะลิกำลังตรอมใจตาย ภาพเหล่านั้นชัดเจนมาก ราวกับว่าฉันได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริง ฉันรู้สึกถึงความรัก ความเศร้า และความเสียใจของทัศนัยและมะลิ ฉันร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อภาพเหล่านั้นจางหายไป ฉันก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังลูบศีรษะของฉันอย่างอ่อนโยน ฉันเงยหน้าขึ้นและเห็นหญิงสาวสวยในชุดไทยโบราณยืนอยู่ตรงหน้าฉัน มะลิ ฉันพึมพำ หญิงสาวพยักหน้าและยิ้มให้ฉัน ขอบคุณที่มาศึกษาเรื่องราวของเรา เธอกล่าว เราอยากให้เธอช่วยเผยแพร่เรื่องราวความรักและความศรัทธาของเราให้คนอื่นๆได้รู้ ฉันพยักหน้า หนูจะทำอย่างสุดความสามารถค่ะ ฉันตอบ หญิงสาวค่อยๆจางหายไป ฉันยืนอยู่ที่เดิมด้วยความตกตะลึง ฉันไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ฉันเห็นนั้นเป็นเรื่องจริง หรือเป็นแค่ความฝัน แต่ฉันรู้ว่าฉันได้สัมผัสถึงพลังงานบางอย่างที่แฝงอยู่ในต้นตะเคียนคู่นี้ หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ฉันก็ยิ่งตั้งใจที่จะศึกษาเรื่องราวของต้นตะเคียนคู่ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ฉันกลับไปที่กรุงเทพแล้วเริ่มค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม ฉันอ่านหนังสือ ตำรา และบทความต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อผืนบ้าน และความศักดิ์สิทธิ์ของต้นไม้ใหญ่ ฉันพบว่าความเชื่อเกี่ยวกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ในหลายวัฒนธรรม ต้นไม้ถือเป็นสัญลักษณ์ของชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ และความเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์ และโลกวิญญาณ ในประเทศไทย ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มักจะเกี่ยวข้องกับเทพารักษ์หรือวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มักจะถูกเคารพสักการะ และผู้คนมักจะมาขอพรจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ฉันยังได้ศึกษาเกี่ยวกับตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับต้นตะเคียน ฉันพบว่าต้นตะเคียนเป็นต้นไม้ที่มีความสำคัญในวัฒนธรรมไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ ต้นตะเคียนมักจะถูกนำมาใช้ในการสร้างบ้าน เรือน วัด วาอาราม และเรือต่างๆ นอกจากนี้ต้นตะเคียนยังมีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องผีสางเทวดา เชื่อกันว่ามีนางไม้สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียน และนางไม้มักจะให้โชคให้ลาภแก่ผู้ที่เคารพสักการะ ฉันนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษามาวิเคราะห์และสรุปผลการวิจัย ฉันพบว่าความศักดิ์สิทธิ์ของต้นตะเคียนคู่นั้นไม่ได้เกิดจากตัวต้นไม้เอง แต่เกิดจากความเชื่อและความศรัทธาของผู้คน ผู้คนเชื่อว่าต้นตะเคียนคู่นี้เป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณของทัศนัยและมะลิ คู่รักที่เสียชีวิตด้วยความรักและความศรัทธา ผู้คนจึงมาขอพรจากต้นตะเคียนคู่ เพื่อขอให้สมหวังในเรื่องความรักและเรื่องอื่น ๆ ในชีวิต ฉันเขียนวิทยานิพนธ์เสร็จ และนำเสนอต่อคณะกรรมการสอบ วิทยานิพนธ์ของฉันได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก และถูกตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการหลายฉบับ ฉันรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่เรื่องราวความรัก และความศรัทธาของทัศนัยและมะลิให้คนอื่น ๆ ได้รู้ ฉันเชื่อว่าเรื่องราวของต้นตะเคียนคู่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมีความรักและความศรัทธาในชีวิตต่อไป หลังจากที่วิทยานิพนธ์ของฉันถูกตีพิมพ์ ฉันก็ได้รับเชิญให้ไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องราวของต้นตะเคียนคู่ตามสถานที่ต่างๆ ฉันเล่าเรื่องราวของทัศนัยและมะลิให้ผู้คนฟัง และแบ่งปันประสบการณ์ที่ฉันได้สัมผัสที่วัดป่าตะเคียนคู่ ในการบรรยายครั้งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาหาฉัน หลังจากที่ฉันบรรยายจบ เธอแนะนำตัวว่าชื่อพิมพ์ และบอกว่าเธอกำลังอกหัก เพราะถูกแฟนทิ้ง หนูไม่รู้จะทำยังไงค่ะ พิมพ์กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หนูรักเขามาก แต่เขาก็ทิ้งหนูไป ฉันจับมือของพิมพ์และพูดว่า อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ความรักไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียว ลองมาขอพรจากต้นตะเคียนคู่ดูไหมคะ เผื่อว่าท่านจะช่วยให้หนูสมหวังในความรักได้ พิมพ์พยักหน้าและบอกว่าจะลองไปดู หลังจากนั้นไม่นาน พิมพ์ก็ติดต่อกลับมาหาฉัน และบอกว่าเธอได้เดินทางไปที่วัดป่าตะเคียนคู่ และขอพรจากต้นตะเคียนคู่ หนูรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ พิมพ์กล่าว หนูรู้สึกเหมือนมีกำลังใจขึ้นมา หนูไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่หนูเชื่อว่าต้นตะเคียนคู่ช่วยหนูได้ ฉันดีใจที่พิมพ์รู้สึกดีขึ้น ฉันเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ของต้นตะเคียนคู่นั้นอยู่ที่ความเชื่อและศรัทธาของผู้คน ถ้าเรามีความเชื่อและศรัทธา เราก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ในชีวิตไปได้ แต่เรื่องราวของต้นตะเคียนคู่ไม่ได้จบลงแค่นั้น หลังจากที่พิมพ์กลับมาจากวัดป่าตะเคียนคู่ เธอก็เริ่มฝันร้ายทุกคืน ในฝันเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดไทยโบราณ ยืนร้องไห้อยู่ใต้ต้นตะเคียน
ผู้หญิงคนนั้นดูเศร้ามาก และพยายามที่จะพูดอะไรบางอย่าง แต่พิมพ์ก็ไม่ได้ยิน พิมพ์ตกใจมาก และโทรศัพท์มาหาฉันเพื่อขอความช่วยเหลือ ฉันฟังเรื่องราวของพิมพ์ด้วยความกังวล ฉันไม่แน่ใจว่าสิ่งที่พิมพ์เห็นนั้นเป็นเรื่องจริง หรือเป็นแค่จินตนาการ แต่ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันตัดสินใจที่จะเดินทางกลับไปที่วัดป่าตะเคียนคู่ พร้อมกับพิมพ์ ฉันอยากจะไปตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น และช่วยเหลือพิมพ์ให้พ้นจากฝันร้าย เมื่อเราเดินทางไปถึงวัดป่าตะเคียนคู่ ฉันรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป อากาศดูมืดครึ้มและเงียบสงบกว่าเดิม ฉันรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ไม่ดีแผ่ซ่านอยู่ทั่วบริเวณวัด ฉันพาพิมพ์ไปที่ต้นตะเคียนคู่ และให้เธอจุดธูปเทียน ขอขมาที่ได้รบกวนดวงวิญญาณของทัศนัยและมะลิ หนูไม่ได้ตั้งใจที่จะรบกวนท่านทั้งสองนะคะ พิมพ์กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หนูแค่มาขอพรให้หนูสมหวังในความรักเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเราก็เดินสำรวจบริเวณรอบๆต้นตะเคียน ฉันสังเกตเห็นว่ามีรอยแตกร้าวเกิดขึ้นบนลำต้นของต้นตะเคียน และมีใบไม้ร่วงหล่นลงมามากกว่าปกติ ฉันรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี ฉันบอกให้พิมพ์รออยู่ที่ศาลาใกล้ๆ ส่วนฉันจะเข้าไปตรวจสอบในโบสถ์เก่า โบสถ์เก่านั้นเก่าแก่และทรุดโทรมมาก ผนังปูนมีรอยแตกร้าว และมีคราบตะไคร่น้ำเกาะเต็มไปหมด ภายในโบสถ์มืดสนิทและมีกลิ่นอับชื้น ฉันเดินเข้าไปในโบสถ์และส่องไฟฉายไปรอบๆ ฉันเห็นพระพุทธรูปเก่าแก่หลายองค์ ตั้งเรียงรายอยู่บนแท่นบูชา แต่พระพุทธรูปเหล่านั้นมีสภาพทรุดโทรมและมีฝุ่นเกาะเต็มไปหมด ฉันเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปสะดุดกับอะไรบางอย่าง ฉันก้มลงดูและพบว่ามันคือรูปปั้นของชายหญิงคู่หนึ่ง รูปปั้นนั้นมีลักษณะคล้ายกับรูปปั้นของทัศนัยและมะลิที่ตั้งอยู่ในศาลข้างต้นตะเคียน แต่รูปปั้นนี้มีสภาพที่แตกต่างออกไป รูปปั้นนี้แตกหักและมีรอยร้าวเต็มไปหมด ใบหน้าของรูปปั้นทั้งสอง บิดเบี้ยวและดูน่ากลัว ฉันขนลุกซู่และรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองฉันอยู่ ฉันรีบเดินออกจากโบสถ์และกลับไปหาพิมพ์ที่ศาลา เกิดอะไรขึ้นคะ พิมพ์ถามด้วยความเป็นห่วง ฉันเจอรูปปั้นที่น่ากลัวมากในโบสถ์ ฉันตอบ ฉันคิดว่าเราควรจะออกจากที่นี่ เราตัดสินใจที่จะออกจากวัดป่าตะเคียนคู่ทันที ระหว่างทางกลับกรุงเทพ ฉันรู้สึกกระวนกระวายใจอย่างบอกไม่ถูก ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังตามเรามา เมื่อเรากลับมาถึงกรุงเทพ ฉันก็เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับรูปปั้นที่ฉันเจอในโบสถ์ ฉันพบว่ารูปปั้นนั้นเป็นรูปปั้นเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน รูปปั้นนั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของทัศนัยและมะลิ แต่เนื่องจากรูปปั้นนั้นถูกสร้างขึ้นโดยช่างฝีมือที่ไม่ชำนาญ รูปปั้นจึงมีลักษณะที่บิดเบี้ยวและน่ากลัว นอกจากนี้ฉันยังพบว่ารูปปั้นนั้นถูกสาปแช่งโดยหมอผีที่ต้องการจะแก้แค้นทัศนัยและมะลิ หมอผีคนนั้นเชื่อว่าทัศนัยและมะลิเป็นต้นเหตุที่ทำให้ครอบครัวของเขาต้องล่มสลาย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมพิมพ์ถึงฝันร้าย และทำไมฉันถึงรู้สึกถึงพลังงานที่ไม่ดีที่วัดป่าตะเคียนคู่ เป็นเพราะรูปปั้นที่ถูกสาปแช่งนั่นเอง ฉันตัดสินใจที่จะหาทางแก้ไขเรื่องนี้ ฉันติดต่ออาจารย์ที่มหาวิทยาลัย และขอคำแนะนำจากท่าน
อาจารย์แนะนำให้ฉันไปหาพระอาจารย์ที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งมีความรู้ความสามารถในการปราบภูตผีปีศาจ ฉันเดินทางไปที่วัดแห่งนั้น และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์รับฟังเรื่องราวของฉันด้วยความตั้งใจ และบอกจะช่วยเหลือฉัน พระอาจารย์เดินทางไปที่วัดป่ากะเคียนคู่ พร้อมกับฉัน และทำพิธีถอนคำสาปแช่งที่รูปปั้น หลังจากที่พระอาจารย์ทำพิธีเสร็จ รูปปั้นก็กลับมามีสภาพปกติและไม่น่ากลัวเหมือนเดิม หลังจากนั้นพิมพ์ก็ไม่ฝันร้ายอีกเลย และเธอก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข ฉันรู้สึกโล่งใจที่สามารถช่วยเหลือพิมพ์ได้ ฉันเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ของต้นตะเคียนคู่นั้นมีอยู่จริง แต่เราต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังเรื่องราวต่างๆ และไม่หลงงมงายจนเกินไป เรื่องราวของต้นตะเคียนคู่สอนให้เรารู้ว่า ความรักและความศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่มีพลังอำนาจ แต่เราต้องใช้ความรักและความศรัทธาในทางที่ถูกต้อง และไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น เสียงลมพัดเบาๆแว่วมาแต่ไกล